ก็ไหนๆก็หมูกรอบแล้วก็สับกันให้กรอบไปเลย
เอาไป
หมูแดงหมูกรอบบะหมี่ต้มยำ กรอบกันให้สับสับกันให้กรอบไปเลยวันนี้
สนับสนุนโดย KaneCoffee หอม มัน หุ่นดีไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล สั่งซื้อได้ที่ LINE @KaneCoffee
สวัสดีครับ กินสับสับวันนี้เบียร์พามารอกินนะครับหมูแดงหมูกรอบเจ้าดังในตำนานย่านคูบอนกับร้านศรีวัชเชิญชิมนะครับอยู่รามอินทรา58นะครับเข้ามาจากปากซอยนิดเดียวเองอยู่ใกล้ๆคูบอนซอย1นะครับตอนนี้มาถึงประมาณ 11 โมงคนรอเยอะมากแล้วก็รสชาติความดังในตำนานจะเป็นอย่างไรนั้นจองโต๊ะไว้แล้วเดี๋ยวเราไปรอกันได้เลยครับข้างใน มานั่งรอที่โต๊ะแล้วนะครับก็สั่งไปหลายอย่างอยู่คิวคนเยอะมากจะบอกว่าคนเยอะมากแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ถ้าท่านไหนที่อยากมากินก็มาเร็วๆนิดนึงเนาะ
เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างนะ
เมนูมีหลายอย่างนะแต่ที่สั่งไปอ่ะคือเขาบอกว่าเป็นขายดีอันดับหนึ่งเลยก็คือข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงแล้วก็ที่นี่เขาดังเรื่องหมูแดงหมูกรอบใช่ป่ะก็เลยสั่งอีกจานหนึ่งเป็นหมูแดงหมูกรอบ
อ่า อ่า โอ้วันนี้หมูกรอบล้วนมีก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีก๋วยเตี๋ยวด้วยก็ไหนๆก็หมูกรอบแล้วก็สับกันให้กรอบไปเลย
เอาไป
หมูแดงหมูกรอบบะหมี่ต้มยำเรียงถูกหรือเปล่าไม่รู้บะหมี่ต้มยำหมูแดงหมูกรอบกรอบกันให้สับสับกันให้กรอบไปเลยวันนี้กิน3เมนูรวดจะเป็นยังไงตอนนี้นั่งรออยู่รอนานแล้วด้วยหิว หุย
ไม่มาแล้ว
มาแล้ว ขอบคุณครับมาแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นหมูแดงกับหมูกรอบนะครับ อันนี้จะเป็นหมูแดงหมูกรอบกุนเชียง60 บาทเอง60 บาท ขอบคุณครับโอ้ย
อ๋อมาอีกแล้ว
สับไม่ไหว ให้ดู ใกล้ๆมันว้าวมากมันสับมากชิมน้ำก่อนเป็นอันดับแรก น้ำ เข้มข้นมีความเค็มหวานแล้วก็มันเล็กน้อยนะอร่อยอร่อยชิมน้ำมาข้าวก่อน ไม่รู้ว่าแต่เราว่าเบสชอบข้าวแบบนี้มีความเคี้ยวอะข้าวไม่แข็งข้าวไม่นิ่มจนเกินไปมีความแบบเป็นเม็ดๆเลย แล้วก็มาถึงหมูกรอบ กรอบ กรอบมากและอร่อยมากทุกคนข้าว พอกินทุกอย่างเข้าด้วยกันอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีหลาย texture เนาะมันต้องสับ ต้องมาสับแล้วครับใครที่อยู่แถวคูบอนรามอินทรา มาสับกันได้เลยเดี๋ยวต่อไปขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนชิมก๋วยเตี๋ยวนิดนึงก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมานี่ดูชิ้นดูชิ้น นี่ดูชิ้นหมู
ว้าว
อันนี้หมูแดงกินหมูแดงจากนี้นะ หมูแดงมีความนุ่มแล้วก็ไม่ได้นุ่มจนแบบไม่ได้เคี้ยวอะ นุ่มแต่ว่าได้เคี้ยวแล้วไม่เหนียว
น้ำซุปเป็นไงบ้าง
น้ำซุป เป็นงานซุปนะ พูดคำเดียวว่าสับ แวบเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เกลี้ยงเลยอ่ะแบบ ดีมากต้องมาลอง พลาดไม่ได้นะสำหรับคนที่อยู่แถวคูบอนหรือว่าอยากมาลองกินนะครับมาได้เลยที่รามอินทรา58เข้ามานิดเดียวเองใกล้ๆกับคูบอนซอย1ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับในครั้งต่อไปเผื่อว่าเดี๋ยวจะพาไปกินสับๆหรือว่าสับให้สุดที่ไหนรอติดตามได้เลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ ไม่พลาดอาหารจานสับของเราในครั้งต่อไป บ๊ายบายเก็บตังค์หน่อยครับพี่
ขอดูบิลหน่อยครับ